สวัสดีค่ะ สาวอุบลมาแล้วค่ะ สาวอุบลคนเดชอุดมเด้อค่ะ พาพี่น้องมาเบิง คนตัดใบข้าวตัดหญ้า ออกจากข้าวเนาะให้มันโป่งใหม่เนาะพี่น้อง จ้างคนไร่ละสองร้อยเด้อค่ะนี่ ข้าวก็งามหญ้าก็งามค่ะพี่น้อง เพิ่นตัด มาเบิ่งเพิ่นตัดเนาะ นี่แม่แม่ผู้ซอยกับลูกเพิ่นเด้อจ้ะนี่ รถบรรทุก มาทั้งลูกทั้งหลานเพิ่นค่ะ ตัดจำเลยจ้ะพี่น้อง มันก็มันก็สิสะไปจังซี่เนาะ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งจะพามาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ สิพาไปเบิ่งตัวที่บ่ทันตัด อันนี้ตัดแล้ว แม่นหญ้าหรือแม่นข้าวล่ะพี่น้องว่านี่ หน้าสาวอุบลเองเด้อค่ะนี่เด้อ สาวอุบลคนเดชอุดมเฮ็ดนา แม่นหว่านข้าวหรือหว่านหญ้าเนาะพี่น้องนี่ พูน ผู้ให้กำลังใจก็มี แม่นข้าวหรือแม่นหญ้าเนาะนี่เนาะพี่น้องคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องหน้าหน้าพี่น้องเป็นจังซี่บ่ค่ะนี่ สาวอุบลก็บ่มี เอ่อประสบการณ์ในด้านการเฮ็ดนาหว่านเนาะจ้ะ ตะกี้ก็เฮ็ดแต่นาดำ มันก็สิบ่เป็นแนวนี้ ปีแรกเด้อจ้ะที่เฮ็ดนาเองเนาะ หว่านเองกับมือเลยจ้ะ ตอนหว่านข่อยก็หว่านข้าวอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าตอนนี้มันมาแต่ไสข่อยบ่ฮู้เด้อนี่ นี่ ก็เลยได้จ้างอันลูกหลานมาตัดให้เนาะ ก็สิว่าสิหว่านปุ๋ยเนาะจ้ะ หาฝนมา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาละแหล่ปืดมาละมาบ๊ายบายในเด้อฝนเลย พอได้หว่าน ปุ๋ยใส่ข้าวเนาะ จ้ะชมบรรยากาศเนาะ หน้าอยู่ตีนบ้านจ้ะพี่น้องหน้าอยู่ติดเฮือน ก็มีประโยชน์อยู่เนาะจ้ะตัดออกแล้วก็เพิ่นก็เอาไปให้งัวให้ควายกิน ก็ได้เลี้ยง งัวเลี้ยงควาย อันนี้ข้าวเราก็สิบ่งยอดขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่รู้ว่าพี่น้องเราตัดหรือยังเนาะจ้ะ แต่ว่าสาวอุบลก็เห็นหญ้าหลายก็เลย ตัด นั่นจ้ะเพิ่นก็สิกวาดกองไว้จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง หน้างานนี่บ่ถึงไร่ค่ะพี่น้องประมาณสามไร่กว่าเนาะ กองไว้จั่งซี้ ก็เป็นอาหารของ งัวควายคือเก่าเนาะจ้ะบ่ได้ถิ้มเนาะ ถ้าแม่นบ่อั่นเอาไปให้งัวให้ควายมันก็สิเป็นปุ๋ย ถ้ามีน้ำแช่เนาะจ้ะ แต่นี่บ่มีน้ำแช่ สิมาชมบรรยากาศเนาะจ้ะ มีหอดพ่อค้าขายไอติม บรรยากาศบรรยากาศเป็นบักหุ่ง สิให้เบิ่งหมากเนาะจ้ะ หมากหมากหมากเต็มต้นเลยจ้ะพี่น้อง บักกะเทศ บักกะทินก็มีเนาะจ้ะ ชมบรรยากาศรอบบ้านเนาะ เป็นละเฮือนข่อย บ้านสาวอุบลคนเดชอุดมเนาะจ้ะ บ้านหลังน้อยๆเนาะจ้ะ ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่ติดตามรับชมเนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ หน้าเขาอยู่ติดอยู่ติดบ้านอยู่ติดทางเนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะที่ติดตามรับชมขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรพี่น้อง สุผู้สุคนเด้อจ้ะ ปกป้องคุ้มครองพี่น้องให้รอดพ้นจากโรค ไวรัสโควิด สิบเก้าเนาะจ้ะเนาะ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้ะสาวอุบลคนเดชอุดมจ้า ทางเพจ เฟซบุ๊ก กะสาวอุบลคนเดชอุดมคือกันเด้อจ้ะเด้อ ก็สิมี คลิปเอ่อปลูกผักสวนครัวแล้วก็ ชีวิตประจำวันของสาวอุบลเองค่ะ ช่องหลักของเราก็สายสุนีชาแนลเด้อจ้ะเด้อ มีสามช่องเด้อจ้ะพี่น้องขอพี่น้องติดตามรับชมให้กำลังใจ สาวอุบลคนเดชอุดมในเด้อจ้ะเด้อ จังค่อยพ้อกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า